ตำรวจครับช่วยด้วยมีไอ้แมคโดนัลด์บ้ามันมาจับผม ยกมือขึ้นแล้วแกไม่อยากตาย ไอ้นี่มันแมคโดนัลด์นี่นะ ไม่ มันจะพาเราไปที่ไหนครับเนี่ยเฮ้ย แกชนแบบนี้เลยเหรอ ชนแบบไม่เกรงใจใครเลยนะ แกต้องไปไม่มีสิทธิ์พูดแล้วล่ะ โอ้โห โดนจับขัง ครั้งก่อน จะกะจะไปกิน แมคโดนัลด์เฟรนช์ฟรายจัมโบ้ ก็อ้าย ใจหมด ครั้งก่อนกะจะไปกิน แมคโดนัลด์เฟรนช์ฟรายจัมโบ้ แล้วก็ครั้งนี้โดนแมคโดนัลด์จับขังอีกแล้วมันมาแล้วครับมันตามผม มันตามผมโอ้โหเราย่อใส่ด้วยมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ เอ้ยมันมาแล้วเปิดสิ ไอ้โรนัลเว้ยสวยเพื่อนสวยเพื่อนต่อไปเป็นลมแล้ว รีบหนี รีบหนีก่อนที่จะตุยเย่เบเบ้ ว้าจุกกรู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 มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับนี่มันตามผม สวัสดีโรนัลบ้า โอเคผมก็ต้องวิ่งวนอยู่แบบนี้นะครับจุกยังมีสเต็ป เฮ้ยแกจะเอาเงินนั่นไปไหนนะ ฉันก็จะเอาไปส่งตำรวจไงเจ้าบ้า มันเงินของฉัน นี่วิธีแอบอย่างนวลเนียน โอ้สวัสดีนายไม่เห็นใช่ไหมมันมาแล้วครับโอ้โห ไม่เห็นก็บ้าแล้วแหละ เฮ้ย ใครที่ไหนจะไม่เห็นเรารีบหนีก่อนละครับ โอ้โหมันตามแต่ผมอะอะไรกันเป้าหมายหลักของมันคือผมเลยเนี่ย ไม่เอานะไอ้โลน่าเอ้ยจุกแบบมีสเต็ปก่อนละจ้า เพื่อนมาแล้วยิงหน่อยยิงไฟฟ้าหน่อย ยิงไฟฟ้าปกป้องเราหน่อย เพื่อนแล้วไม่ยิงไฟฟ้าเรา หรือว่าไม่มีแบตเตอรี่โอเคเพื่อนฝากที่เหลือด้วยนะ สวยมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วผมรอสักทีไม่ต้องมาจุก เปิดประตู ไม่ต้องมาจุกอยู่ มันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วค้อน เดี๋ยวค้อนไปตอกแป๊บ ไปตอกตรงนี้ก่อนโอเคสวย เอ้ยโรนัลมันเห็นผมไหมนั่นนะว้าเห็นจริงด้วย เอาเงินมาก่อนเอาเงินมาก่อนรีบดี ว้าเพื่อนระวังเพื่อนเพื่อนระวังเพื่อน เพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน รีบหนีอย่างมีสเต็ปก่อนละเพื่อนไปก่อนละจ้า อุ้ย รีบจู๊แบบมีสเต็ปก่อน สวยมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว เยี่ยมยอดมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาในห้องนี้ เฮ้ยนี่มีใครพัง หรือว่าอาจจะเป็น นักโทษที่ถูกขัง จากไอโรนัลก็ได้นะเฮ้ย กุญแจสีน้ำเงินโอเคสวยพี่สวย กุญแจสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างครับ เพื่อนถูกขังแล้ว เพื่อนถูกขังแล้วไม่รู้ เพื่อนตัวไหนนะ โอเคสวย เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเราก็ต้องขึ้นไปเอาเงินมา แล้วไอโรนัลอยู่ไหนครับเนี่ยผมกลัวไอโรนัล อาจจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างมันตามมาแล้วครับผมเห็น อาจารย์นะ แล้วไม่มี สวัสดีโรนัลเอ้ย เพื่อนมันมาแล้วระวังเพื่อนฮ่าฮ่า มันเอาผมมันจะเอาผมมันจะเอาผม มันจะเอาผมไม่ได้มันจะเอาผมไม่ได้มันจะเอาผมไม่ได้ มันจะเอาผมไม่ได้ครับมันจะเอาผมให้ได้ มันจะเอาผมให้ได้ มันจะเอาผมให้ได้แล้วผมก็ต้องกลิ้งตกลงมา โอ้ยรอด โอ้ย แต่เปิดกุญแจสีน้ำเงินด้วย ไม่ใช่แต่มาให้เงินคนนี้ด้วย สงสัยเป็นเงินเขาละมั้ง สวยได้ระเบิด ขอบใจนะเพื่อน อ้ายแล้วเพื่อนรอมันตรงนี้ไม่เล่า แล้วมันจะเอาผมอย่างเดียวอีกใช่ไหม มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว มันมาแล้วครับโอ้โห เราต้องไปช่วยคนที่ถูกขังก่อนสวยเพื่อนเดี๋ยวป้องกันให้นะ เดี๋ยวป้องกันให้สวย เปิดประตูเปิดประตูแล้ว เปิดประตูแล้วเยี่ยมเลยเพื่อน มา รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย เราต้องรวมกันเด้อ กุญแจสีเหลืองใครมีกุญแจสีเหลืองมาเปิดตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอา ระเบิดไประเบิดในห้องอะไรเนี่ย อ๋อ ห้องข้างล่าง ไหนเดี๋ยวนะ มันล่อไอโรเน่ามาแล้ว เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว เฮ้ยมานี่เลยอาโรนัลอาโรนัลนี่แน่ลงแบบมีสเต็ป ลงมาไม่ได้เด้อลงมาไม่ได้เด้อ เออว่ะ ลืมคำไปแล้วแยกหมูเราตุยเย่ฮ่าฮ่าเบเบ้ นี่ครับวิธีแอบอย่างเนียนนวล ไหนวะ โอ้โหเย็นจัง เพิ่งอาบน้ำเสร็จ แล้วก็อัดคลิปในห้องแอร์อีกโอ้โหอะไรมันจะเย็นแบบนี้ แล้วไอ้โรนัลอยู่ไหนวะ เฮ้ยสวัสดีโรนัลนักโทษแหกคุกว้ายมันมาเร็ว แล้วนี่คุณเป็น นักโทษเหรอครับใช่ แล้วถ้าคุณเป็นนักโทษแล้วทำไมคุณไม่หนีล่ะครับ ก็ผมเป็นหุ่นนะครับ แล้วเราให้เงินหุ่นทำไมวะ ก็ คุณจะให้เองครับ เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ ว่ามีนักโทษถูกขังอีกแล้ว มันมาแล้วครับเพื่อนมันมาแล้วครับเพื่อนเพื่อนรีบหนีแล้วเพื่อน เพื่อนไปเปิดกุญแจสีเหลืองก่อน สวยเปิดแล้วเปิดแล้ว สวยสวยสวย ขาดกุญแจสีเขียวแล้วก็ระเบิดกุญแจสีเขียวผมจำได้มันอยู่ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง ชั้นล่างลงไปชั้นล่างแป๊บ ผมจำได้มันอยู่ชั้นล่าง ว้ายติด บั๊ก นี่กุญแจสีเขียว สวยพี่สวย โอเค เราก็ต้องเอากุญแจสีเขียวไปไข เหลือเวลาไม่มากแล้วครับอีก2 นาที ไม่เป็นไร เราเอาไปไขได้2 นาทีก็พอได้อยู่นะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้2 นาทีพอได้อยู่2 นาทีพอได้อยู่ โอเคทางนี้ทางนี้เพื่อนตามมาเร็วเพื่อนตามมาเร็ว โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปเพื่อน เราจะออกไปสู่อิสรภาพในโรนัลวะ ลาก่อนไอโรนัลไอเจ้าบ้า ว้าวรอดแล้วเว้ย รีบหนีไปดาดฟ้าก่อนละกัน ไป โอเคสวยมีเฮลิคอปเตอร์ อุ้ยยังดีนะเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ใช้งานได้ใครขับเฮลิคอปเตอร์เป็นบ้างเนี่ยมาขับเร็ว ไป แกคิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอไม่มีทางฉันมีอาวุธลับอยู่ อาวุธลับ นายได้ยิน เหมือนที่ฉันพูดไหม มันคือบาซูก้า มันจะยิงใส่พวกเราเหรอ ไม่นะแกต้องตายด้วยบาซูก้าของฉัน ไม่ ก็จบกันไปแล้วครับ สนุกไหมอ่ะ สนุกไหมครับก็ คือตาที่แล้วที่เราเล่นด่านแมคโดนัลล์เราก็ไม่ผ่านนะครับ ที่จริงถ้าเล่นกันเป็นทีมแบบเนี้ย ผ่านแน่นอนทุกด่าน แต่ ถ้าเล่นกันเป็นแบบคือตาที่แล้วนะผมเหลือแค่คนเดียวไง แล้วมันจะเอาชนะ บางทีมันก็เอาชนะได้เลยถ้าเหลือเวลามากกว่านั้นนะ แต่ว่านี่มันเหลือเวลาน้อยแล้ว แล้วผมจะเอาชนะได้ไงแต่ตานี้ มันเล่นกันเป็นทีมเว้ยแล้วเอาชนะได้ง่ายเลย เย้ วู้ฮู้วู้ฮู้ เดี๋ยว อย่าเต้นมากนะเจ็บแขนอยู่เจ็บขาด้วย ที่โดนเจ้าโรนัลด์ยิงบาซูก้าใส่แล้วหล่นลงไปที่ป่าเลยอย่าเต้นเยอะนะอย่างนั้น เดี๋ยวจะเจ็บมากกว่านี้ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Super Gaming ถึง 1,000 sub เลยนะครับหรือไม่ก็เอามารถจังหู้ก็ได้ก็บ๊ายบายครับทุกคนขอให้โชคดีเด้อ